เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ Tonisama นะผมเกม Clash of Clans กันนะผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการดันถ้วยนะผมพอดีว่าผมตีไปแล้ว2ไม้ผมลืม ไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะจะมาดันถ้วยโชว์นะครับผม6ไม้ที่เหลือนะฮะซึ่งจริงๆ2ไม้แรกก็40 40นะครับผม ผมจะมาดันถ้วยโชว์นะผมหลายคนอาจจะคอยเห็น ใน Facebook ใน Community ของ Clash of Clans Thailand นะผมว่ามี ไทยน้ำวันนะแคนของผมเองนะเป็นผู้ริเริ่มในการ ชวนคนไทยมาร่วมดันแคน ดันถ้วยอ่ะ ให้ติด top 50 นะผมแล้วก็จะมารวมเป็นแคนเดียวกันก็คืออยู่แคนกลางนั่นเอง ก็มีหลายแคนพอจะตอบรับดีเหมือนกันนะเห็นในกลุ่มผมก็พูดกันอย่างนี้ นะก็คือเดี๋ยวท้ายซีซั่นอ่ะเราจะ ให้ top 50 ของแคนเราเอ้ยให้ top 50 ของประเทศไทยเราครับผมมารวมกันแคนเดียวกัน แล้วก็มาดูว่าเราจะติด top โลกแค่ไหนนะ ผมเชื่อว่าคนไทยเราไปได้ไกลกว่านี้นะครับผมถ้าเราสามัคคีด้วยกันนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ กลุ่มแคนผมเองแล้วก็หลายๆคนที่มีแนวร่วมที่จะดันถ้วยไปติด top โลกกันนะครับผม ซึ่งคุณก็น่าจะเจอผมแหละเพราะว่าผมก็ติด top 50 อยู่แล้วนะในแต่ละซีซั่นนะผมไม่ได้ดูว่าซีซั่นก่อนผมได้เท่าไหร่เพราะว่าผมติดธุระ นะผมก็มาแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่าผมแคนเอ้ยเรามาเริ่มกันดีกว่า เรามาตีเลย Legend League นะฮะ สำหรับสูตรที่ผมใช้จะเป็นซุปเปอร์หมูนะผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในการเล่นนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับซุปเปอร์หมูของผมนะจะเล่นเป็น3 คอร์สกันนะครับผมคอร์สแรกคือส่งเจไปครับผมเจล่องหนสูตรเจล่องหนนะครับผม คอร์สที่2คือ King Queen แล้วก็ลดผลไม้ ยิงไม้และคอร์สที่3จะเป็นปู่เจแล้วก็ซุปเปอร์หมูครับผม ผมเลือกที่จะเข้าทางนี้ นะครับเพราะว่าจะเอาเจ๊ไปพัง ยาม่วงครับผมแล้วเอาคิงเข้าทางขวา เริ่มเลย7 6เข้า ช้าไปหน่อยนึงนะแต่ไม่เป็นไร เลือดผมเยอะ ดูซิว่าเจ๊ไปทางไหนเจ๊ไปทางนี้ สวยเลย7 6โอ้ยยิงใส่ใครเนี่ย น่ากลัวว่ะไม่น่ารอดนะเนี่ย Heavy Fire ว่ะ Heavy Fire ว่ะไม่เป็นไร Heavy Fire เอารถเข้าไป ดัน ไม่มีสามแคนสามแคนมาแล้วมีแค่นี้นะ นี่มาละ เราก็จะเอา ทางนี้นะ เอาที่3ครับ ต้องยิงได้ไหมผมว่า Heavy Fire มาก ตรงนี้ Heavy Fire มากครับทุกคน ข้างล่างโอเคอยู่นะ ผมไม่รู้จะฮิวตรงไหนดีวะ เพราะว่าอ๋อนี่ไงฮิวแถวนี้ด้วย ก็ได้นะ ฮิวแถวนี้ก็ได้ เพราะมันมีป้อม tower ตรงนี้อยู่ เคก็ยังเหลือชิว ยิงเราน่าจะเคลียร์อยู่ข้างบน อันนี้หมูกำลังนัวกันอยู่นะ เนี่ยหมูอย่างเยอะเลยทุกคน <laughs> ผมว่าโดน nerf แน่เลยว่ะ จบแล้ว3ตา มาครับไม้ที่4ของวันใช่ไหม ไม้ที่4ของวัน ไม้ที่4ใช่แหละไม้ที่4นี่ครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะเข้าทางไหนนะฮะ clan castle อยู่ตรงนี้นะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราเข้า เอารถยิงทางนี้ รถยิงทางนี้เข้าไป เจ๊อยู่ทางนี้ อันนี้เยติอยู่ทางนี้แล้ว King Queen เข้าทางนี้ โอเคอยู่โอเคงั้นก็ตามนี้นะฮะจุดนี้เลย เจ๊มาทางนี้ครับ เพื่อเข้าไปทางยาม่วงให้ได้ ถ้าเคลียร์นี่ได้จะดีมาก แต่ดูเหมือนจะเคลียร์ไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันจะให้เราออกเลย จะพาเราออกไปข้างนอก ยาม่วง อุ้ยอุ้ยไม่ทัน อุ้ยมีมุ สวยเลยนี่ สวยเลย ไปเลย รถ โอเคสวย ยิงเข้า เราเข้าทางนี้แล้ว เราเอาพวกมาทางนี้ ไปครับเจ๊ ไม่ค่อย damage เท่าไหร่นะตรงนี้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แรงแล้วแหละแรงแล้ว แตกกระจายกันอยู่นะเนี่ย หมูแตกกระจายครับแต่ผมต้องการเคลียร์ต้องการตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีฮีโร่ ตรงนี้โอเคอยู่นะ หมูยังโอเคอยู่ครับ เอ้าโกลเด้นเราอยู่นี่เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เราโดนไอ้ เช่น ไอ้นี่ตีว่ะ ไม่เป็นไร โอ้เวลาหมดแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยทันว่ะ คนรอด เนี่ยคือถ้าเกิดอันนี้คือผมมันน่าจะ funneling ไม่ดีนะฮะหมูมันแตกกระจาย จริงๆหมูต้องไปด้วยกันครับ โอเคครับไม้ที่ห้า ไม้ที่ห้า Heavy Fire อยู่ตรง เข้าทางไหนดีวะเข้าทางนี้เข้าทางนี้ ไม่ก็ ผมอะเข้าทางนี้เลยเจ๊เข้าทางนี้เลย ได้อยู่เจ๊เข้าทางนี้ แล้วมันไปยิง ทำไมมันไปยิงจิ้งจอกผมวะ เจ๊ก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละ เออต้องยิงเจ๊ ผมมี Heavy Fire นะ ถ้าพังนี้ได้ก็จะดีมาก โอเค King Queen ไปไหมเหรอ นี่ก็น่าจะทางโอ้ยชิบไม่น่าเล็งตรงนี้เลยวะ โอเคตรงนี้มาละ ยิงออกข้างนอกเลย ไม่เป็นไร ไหว ตรงนี้ นี้แล้วกันครับ เราเข้าทางนี้ก่อน เฮ้ย เข้าไป ตรงนี้ Heavy Fire ทุกคน ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ ติดอย่างเดียวจะติดอย่างเดียวคือถ้ามันจะตีไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ยรู้เรื่องเลย เรียบร้อย เริ่มนัวแล้วตอนนี้ สิ่งที่น่ากลัวคือเวลานะ ถ้าเราเดินช้าไป ก็จะ time out มาครับ บ้านอยู่โอ้โหบ้านอยู่นี่เลย แต่ว่าเราต้องเข้าบ้านก่อนปะวะ ดูจากสภาพแล้ว หรือทิ้งบ้านไว้ดี ไอ้ม่วงนี่มัน ไม่ถึงบ้านนะ ยากวะแปลนนี้ผมว่าผมเข้าทางนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เราน่าจะเอาทางนี้ มีทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ คือผมเข้าไปแล้วครับ เข้านี้ดีกว่าละ โอ้โอ้สวยสวยสวยอย่างนี้สวยเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะยังไม่ต้องใช้ฮิวอะไรก็ได้ ตรงนี้นะตรงนี้หนักตรงนี้หนัก ฮิวเลย ตรงนี้มีระเบิด ฮิว ฮิวต่อ ดูหมูผมนี่ หมูผมเยอะมาก หมูผมเยอะมาก ไอ้คิงควีนเมื่อกี้คือจบเลยนะเนี่ย โอ้โห ใครมันคิดแบบนี้วะ มาครับ แผ่นนี้ ผมคิดว่า ผมจะทำการยิง ไม้ทางนี้ เราจะเอาเจเข้าทางนี้ครับ 100% เดี๋ยวต้องเอาเจทางนี้ ของเด โอ้มาแล้วครับ เอ้ยผมกะเวลาผิดว่ะทุกคนขอโทษ เยี่ยมเลย สวยอะไรอย่างเงี้ยสวยมาก เข้าทางนี้เลย มีอะไรคิวทางนู้น เก่งโก้ แตกหมด นั่นแหละ มาทางนี้ได้ไหม ไม่รู้ว่าได้ยังไง อะไรออกไป ตรงนี้น่าเยอะอยู่นะ ยิงแล้วกัน ยิว ถ้าเราจะข้ามฝั่งนู้น หูเยอะอยู่นะ เอ้ายิงคิงเหรอเนี่ย อ้าวเชี่ย ไอเขาเรียกว่าตัวจอมหักแขนมันตีผมอะ เฮ้ยทำเอาเนี่ยเหลือเงี้ย โหทำเอาแล้วเนี่ย ไม่คิดว่านี่อ๋อโอเคไม่ทำไม่เอาละ <laughs> ผมไม่รู้ ทหารอีเวนต์ป่วนชิบหาย <laughs> มาไม้สุดท้ายของวัน เราจะ perfect 3 star หรือไม่ จริงๆอ่ะถ้าเราเข้าทางนี้ก็ได้นะ เข้าบ้านไปเลยอ่ะ แต่ผมกลัวอย่างเดียว ไม่เข้าบ้านได้นะ ผมโอ้โหยากว่ะ ไม่ก็ นี่ข้างนี้เอา เห็นออกละ โอ้ย เรียบร้อยโดนดึง ออกเลย อันนี้ นะครับ เราน่าจะเข้าทางนี้ป่าวะเฮ้ยเราเข้าทางนี้ มึงอยู่ไหน คิว go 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 มาลุย ได้ไหม คิว เล่นน่ากลัวนะเล่นน่ากลัว โดนดูดตรงไหนเนี่ยโดนดูดตรงนี้อ๋อฮิวเลย ตรงนี้ ไม่มีเล่น สำรองมา หมูยังเยอะอยู่นะเนี่ย เจ๊เราก็ยังไม่ใช้ skill นะ เหลือเฟือเหลือเฟือ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหเดินกันเป็นแถวเลย โอเคครับก็ตามนี้ครับผมตี6ไม้ให้ดูโชว์นะฮะเพราะว่า2ไม้แรกผมดันตีไปแล้ว นะครับผม ผลประกอบการวันนี้320ครับ เรามาดันถ้วยด้วยกันนะครับผมคนไทยทุกคนเรามาร่วมสามัคคีกันแล้วก็เราจะไปติด top โลกด้วยกันนะ เดี๋ยว ใกล้ใกล้ไป ปลายเดือนพวกหลีต่างๆเขาน่าจะชวนเข้ากันนะครับผมก็ไงก็ติดตามรับชมได้นะฮะผมเป็นแค่ ลูกแคนเฉยๆนะผมไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดหาคนนะฮะ ผมก็แค่เป็นผู้ดันถ้วยผู้เล่นที่ดันถ้วยท่านหนึ่งเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ Tonisama ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะผมกับสูตร ซุปเปอร์หมูนะผมในการดันถ้วยซีซั่น เดือนพฤษภาคม วันนี้สวัสดีครับผม